เอียงไปด้านหลังเห็นไหมตอนหลังเนี่ยเริ่มเกิดรอยร้าวตรงนี้แล้วถ้าเราไปมองแค่รอยร้าวตัวนี้เราก็จะพบว่าเอ้ยตัวนี้ทรุดอย่างเดียวตัวนี้ไม่ทรุดแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เขาทรุดมาทั้งหลังอยู่นานแล้วจนท้ายที่สุดตัวนี้เริ่มแตกเพราะเจ้าของบอกว่าเพิ่งเริ่มแตกไม่นานนะครับเจาะสำรวจดินดีไหมครับเราจะได้ทราบ เมื่อกี้ด้านหลังใช่ไหมครับตรงนี้เราเจาะแล้วด้านหน้าทะแยงครับก็มาเจาะนี่ เรามาดูสิครับผลมันออกมาเป็นยังไงท่านดูนะครับมองภาพนี้อาจจะยังไม่ชัดนะครับแต่เพราะมันตัวมันเล็กท่านจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยโอ้โหจนถึง19เมตรนี่ดินอ่อนเลยนะครับเป็น very soft to soft clay ถัดจากนั้นเป็น medium stiff clay แล้วเจอทรายที่ไหน20เมตร50นะ ไหนลองดูซิมันเจอทรายตรงไหน20เมตร50ครับ20เมตร50อันนี้ borehole 1อยู่ด้านหลังนะครับ ที่เมื่อกี้ชี้นะครับอยู่ด้านหลัง ไหนลองมาดู borehole 2ที่เจาะด้านหน้าสิ นะครับนี่เป็น SP Polygraded Sand เนี่ยฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันไหนเมื่อ borehole 2อยู่ด้านหน้าอาคารครับปรากฏว่าเจอชั้นทรายที่เท่าไหร่ครับ17เมตร50ครับ ดังนั้นการที่เขาตอกเสาเข็ม19เมตร ใช่เลยฮะ19เมตรถูกแต่ถูกเฉพาะด้านข้างหน้านะข้างหลัง19เมตรมันยังไม่ถึงทรายเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสาเข็มยาวเท่ากันใช่ไหมครับแต่ข้างหลังเนี่ยเผลอๆต้องเบรกด้วยซ้ำมันไหลปลายเข็มเป็นดินเหนียวเขย่งกันอยู่ บางที่นะครับบอกว่าเช็คบางที่ไม่ใช่อาคารหลังนี้อย่างเดียวนะครับบางที่บอกว่า large cent bore ไม่เกินสักต้นหนึ่ง ไม่เกินเท่าไหร่5เซน5เซนนี่ large cent bore 5เซนปลายเข็มเป็นดินเหนียวแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันไม่ใช่แล้วเราต้องมาดูเข็มต้นไหนตอกไม่ลงอ้าวมีตอกไม่ลงแสดงว่าเขย่งแล้วปลายเข็มอยู่ทรายอย่างนี้เป็นต้น ลักษณะแบบนี้เนี่ยครับเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่เรา นำเอาองค์ความรู้ที่เรามีนะครับมารวมกันแล้ววิเคราะห์มา ถ้ามีข้อมูลอย่างอื่นที่ต้องการเพิ่มเติมก็หาเพิ่มตัวอย่างสุดท้ายครับ บ้านพักอาศัย2ชั้นนะฮะเห็นไหม2ชั้นนะครับแต่ต้องการวุฒิวิศวกรในการวิเคราะห์นะครับ ต้องการ ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในระดับวุฒิในการวิเคราะห์อันนี้ก่อสร้างปี 2548 มีปัญหาปี 2560 ประมาณนั้นนะครับประมาณ 60 นะทรุดเอียงต่างระดับ 30 เซนเจ้าของบ้านบอกเปิดประตูนี่มันไหลเลย สุดท้ายนะครับก็ต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก่อนทำการแก้ไขประเด็นคือหลายท่าน สงสัย นะครับสำรวจการทรุดตัวและเจาะสำรวจดินอย่างที่ว่ามีการตรวจ parallel seismic ด้วย หลายท่านสงสัยอะไรครับนี่เป็นบ้าน2ชั้นนะครับรถเข้าไปจอดปัง ตัวที่ทรุดน้อยที่สุดเราให้เป็น reference 00 ไม่มีรอยร้าว หลังนี้ไม่มีรอยร้าวครับท่าน แต่รอยร้าวไม่มีรอยร้าวความหมายคือตามผนังตามอะไรไม่มีแต่มันมีที่เสาต้นนี้ต้นเดียวท่าน ทุกท่านดูทันนะครับเสาต้นนี้ พอมายืนตรงแถวๆนี้แล้วมองเข้าหาเสาจะเห็นแตกเป็นรูปปากฉลาม เสาเนี่ยแตกเป็นรูปปากฉลาม หลายท่านก็บอกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ต้นนี้ทรุดอ้าวต้นนี้ทรุดแล้วต้นนี้มีปัญหาอ้าวต้นนี้มีปัญหาเพราะมันแตกแต่ทำไมอาคารมันเอียงมาฝั่งนี้31เซน32เซนเอียงทะแยงด้วย31เซนนี่เดินรู้เรื่องแน่นอนครับท่านเวียนหัวแน่ ผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าดินเนี่ยมันมีความต่างระดับต้องมีการเจาะสำรวจดินแบบเมื่อกี้เลยฮะ เจาะออกมาผลก็เป็นเช่นนั้นนะครับไม่ได้ต่างอะไรกัน เพียงแต่ทุกคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ถึงแตกก็ตัวนี้มันถูกดึงงัดไงครับ อาคารทรุดเนี่ยครับ ฐานใดก็ตามที่มีการทรุดตัวเสาอาคารไม่ร้าว แต่เสาที่อยู่บนฐานที่ไม่ทรุดเสาตัวนั้นจะถูกดึงโน้ม ให้แตกร้าวที่ผมมักยกตัวอย่างเหมือนไม้บรรทัดพลาสติกจับงอมจะแตกเป็นปล้องๆแต่อันนี้มันเป็นต้นมุม แตกทะแยงมาทั้งฝั่งนี้เลยเพราะมันเป็นปากฉลาม ทีนี้อย่างนี้ครับ หลายท่านในที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อยากจะบอกอาจารย์ ทำ parallel seismic ดูหน่อยดีไหมจะได้รู้เจาะสำรวจดินด้วย ก็ทำ parallel นี่มันทะแยงมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็เจาะสำรวจดิน borehole 1กับ borehole 2เราพบครับ borehole 1ครับ borehole 1เมื่อกี้ borehole 1อยู่นี่ใช่ไหมครับ เข็มยาวเท่าไหร่ผมจำไม่ได้24มั้ง24 เมตรอยู่นี่เจาะน่าจะต่อสัก25ประมาณนี้เห็นไหม24 เมตรเนี่ยเจอทรายแล้วตรงนี้ borehole 1 24 เมตรนะฮะ แต่ตอกเข็มอาจจะไม่ถึงนะจำไม่ได้ครับเดี๋ยวสั้นกว่า นะครับ อันนี้ borehole 1นะ borehole 2เมื่อกี้ borehole 1เจอที่24 เมตร borehole 2เจอ21 เมตรนะครับ ถ้าท่านใช้เข็ม21 เมตร borehole 2เจาะตรงไอ้ต้นที่เมื่อกี้บอกมีเสาแตกอะฮะด้านนอก borehole 1 borehole 2เนี่ยตอก21 เมตรเนี่ยรับรองตรงนั้นก็เจอทรายแล้ว เพราะมันเริ่มเจอตรงนี้21 22มันก็ต่อไป22 เมตรนะครับก็อยู่แค่นั้น แต่ท่านใช้ความยาวเข็มเดียวกันไปต่อปั๊บไอ้ด้านที่ borehole 1รับรองได้ครับทั้ง area นั้น มันไม่ได้อยู่ทรายมันก็ทรุด ทีนี้ผลจากการ เนี่ยเห็นไหมฮะ ชั้นทรายอยู่ที่21 เมตรชั้นทรายอยู่ที่24 เมตร ท่านใช้เข็ม21 เมตรไอ้นี่ถึงทรายไอ้นี่ไม่ถึง เพราะฉะนั้นถ้า area นี้ลงมันลงแน่นอนแล้ว แต่ทำไมแตกก็ตรงนี้มันงัดอยู่ อยากจะรู้ว่าเข็มตัวนี้หลุดไหม ทำ parallel seismic เขาก็ทำเปรียบเทียบกันสองต้นต้นนี้กับต้นนี้ นะครับทำ parallel seismic จากหลุมเจาะสำรวจดินทำได้ เราพบครับว่าตำแหน่งที่หนึ่ง เห็นไหม เจอว่าปลายเข็มถึง20 เมตร 50นะครับ ไหนลองมาดูครับ P2 อ้าว P2 เจอ11 เมตรครับ อันนี้เคยเป็น question มากเลยก็ถามผม อาจารย์เข็มต้นนี้ที่ต้นที่มันแตกเสาที่มันแตกเนี่ยมันได้แค่11 เมตรเอง ไอ้นั่นตั้ง20 เมตรมันทรุดได้ไงผมบอก20 เมตรมันทรุดเพราะปลายเข็มอยู่ดินเหนียวแต่ไอ้นี่11 เมตรเนี่ยมันเป็นรอยต่อ ตรงตำแหน่งใกล้ๆรอยต่อเลยสังเกตดูดิมันหยักเข้าไปข้างในหน่อยแล้วมันวิ่งต่อได้อีกอ่ะ มันแสดงว่าอะไรครับ ถูกดึงโน้มจนกระทั่งรอยต่อนี่มีการขยับแล้ว แต่ไม่ถึงขนาดหลุดนะฮะ เพราะฉะนั้นความเข้าใจเรื่องของรอยต่อเข็มและความเข้าใจเรื่องดินนะครับกับการดึงรั้งอะไรต่างๆทั้งหมดนี้ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นแล้วท้ายที่สุดนะครับเข็มตัวนี้ไม่ได้ทำการแซม นะครับก็ทำการยก หรืออาจจะแซมเดี๋ยวแซมแต่เพื่อใช้เป็นจุดยก นะครับใช้เป็นจุดยกซึ่งเข็มเดิมใช้ด้วย ไม่ได้ตัดเข็มเดิมทิ้ง ก็ยกอาคารทั้งหลังขึ้น ก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าเข็มตัวนี้ ยังใช้งานได้ อันนี้เป็นตัวอย่างครับนะครับก็เรียนให้ทุกท่านทราบทั้งหมดนี้เป็น ข้อมูลโดยทั่วไปนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องของข้อมูลดินในแต่ละ step ที่ว่ามาจนถึงท้ายสุดและการวิเคราะห์ปัญหา จะทำให้ท่านพอมองเห็นภาพนะครับท่านวิศวกรที่จะขอเลื่อนขั้นท่านก็สามารถที่จะเอาประยุกต์งานของท่านที่เป็นงานโครงการใหญ่ๆเอามาประยุกต์ใช้ได้นะครับก็ขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขออวยพรขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบนะครับในการขอเลื่อนขั้นและท่านที่ยังไม่ได้เขียนขอก็รีบยื่นขอซะนะครับ พวกเราช่วยกันกระตุ้นกันหน่อยก็จะทำให้มีพี่ใหญ่ขึ้นมาในแวดวงมากขึ้นนะครับขอบคุณมากทุกท่านครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ